สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับ อยากดีดพิณเป็นสู่ผู้สุคนครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่ากับครูวัฒน์สอนดีดพิณนะครับ พบปัญหาลูกศิษย์ลูกหานะครับเฮาซื้อพิณราคาถูกไปนะครับ วิธีการฝึกหัดหรือว่าวิธีอยากให้เสียงมันดีที่สุดนะครับ ในราคาที่เฮาซื้อไปนั่นเฮ็ดจั่งใดนะครับ มาเบิ่งกันนะครับมื้อนี้ลูกศิษย์เพิ่นถามมาทางข้อความอีเมลนะครับเนาะ วิธีการนะครับที่เฮาสิเฮ็ดให้เสียงพิณที่สายสูงแล้วก็เสียงพิณราคาถูกของเฮาเสียงดีน่ะนะครับ ให้เฮาฝึกจับโน้ตนะครับ โดยนะครับการจับใกล้ๆเฟส ใกล้ๆเฟสนะครับ จั่งพิณตัวที่ผมเล่นอยู่นี่กะสิบ่แพงดอกนะครับเนาะแต่ว่าสายมันสูงนะครับเฮาอยากได้เสียงที่ดีที่สุดนะครับเฮาก็ยกตัวอย่างอันนี้กดตัวซอนนะครับเฮาก็กดใกล้ๆเฟสนะครับตัวลาก็กดใกล้ๆเฟสบ่ว่าตัวใดก็แล้วแต่นะครับโดซอลลาโดจังซี้นะครับเนาะให้เฮาฝึกหัดกดใกล้ๆเฟสถึงแม้ว่าเฮาสิฝึกใหม่ก็ตามแต่นะครับบ่ให้ไปกดกลางช่องเด้ห้ามกดกลางช่อง ถ้าอยากให้เสียงมันดีนะครับให้มันเกินราคาที่เฮาซื้อมานะครับเนาะแต่ว่าพวกพิณดีๆราคาแพงๆมันก็ดีอยู่แล้วล่ะนะครับของแพงมันย่อมดีคือเพิ่นว่านะครับถ้ามันของถูกดีมันก็อาจจะมีบางโต <laughs> นะครับเนาะอ่ะเมื่อมันบ่มีเฮ็ดจังไดล่ะซื้อพิณมาแล้วราคาบ่กี่ร้อยราคาพันเดียวหรือพันหน่อยๆจังซี้เฮ็ดจังไดเฮาสิแก้ได้นะครับเฮากะคืออย่างผมว่านั่นล่ะโน้ตตัวใดนะครับที่เฮาต้องการสิเล่นนะครับอยากให้เสียงมันชัดนะครับเฮาจะต้องกดให้มันใกล้ๆเฟสนะครับตัวที่ผมเล่นเป็นเฟสไม้ไผ่เด้อครับเห็นบ่ครับเป็นเฟสไม้ไผ่นะครับเฟสไม้ไผ่เอาทางอันอหย่างละเปลือกไม้ไผ่บ่ขึ้นนี่มันเป็นเหลี่ยมๆนะครับเนาะมันสิได้แข็งนะครับเนาะเดี๋ยวลองฟังเบิ่งนะครับบ่ว่าโน้ตตัวใดก็ตามแต่นะครับยกตัวอย่างมื้อนี้สิยกตัวอย่างลายโปงลางนะลองฟังเบิ่งนะครับเนาะเห็นบ่ครับผมสิกดใกล้ๆเฟสเลย นะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มือใหม่นะครับ จะต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษาหลายๆครูบาอาจารย์นะครับ ให้มันรู้นะครับ ถ้าเฮาบ่รู้เฮาก็ถามเพิ่น ถามหม่องใดล่ะ บ่รู้สิถามเพิ่นจั่งใด ติดต่อเพิ่นจั่งใด อาจารย์ทุกท่านที่ลงมาใน YouTube เนี่ย เอาก็ไปพิมพ์ใต้คอมเมนต์นั่นล่ะ พิมพ์ถามเพิ่นโลด เดี๋ยวเพิ่นสิมาตอบให้นะครับเนาะ หรือว่าบ่รู้สิถามผู้ใด ถามผมก็ได้ หรือว่าอยากให้แนะนำเทคนิคอันใดนะครับ ยินดีให้คำแนะนำก็ถามมาได้เลยนะครับเนาะ ผู้ใดสิเรียนพิณออนไลน์ หรือว่าผู้ใดสิปรึกษาส่วนตัวนะครับ ID Line หรือว่าเบอร์โทรผมก็ 087 ครับ 932 2717 นะครับ 087 932 2717 ครับ ยินดีให้คำแนะนำทุกท่านครับ พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ